สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้เราพาเข้ามาแว้นในสวนครับ สวนมะพร้าวครับวิทน้ำครับนี่ครับ พอดีวันนี้ว่างๆครับก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ครับ ได้ดูกันครับว่า วิธีการ ทำสวนของชาวอำเภอดำเนินสะดวกครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีรดน้ำ ใส่ปุ๋ยฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยครับพอดีเครื่องมันดังครับนี่ ครับ นี่ครับมาเลยครับนี่ สมัยนี้ครับ การ วิทน้ำในสวนครับเดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้วครับสบายครับ นั่งเรืออย่างเดียวครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยรุ่นยุค 90 ครับก็ยังเข็นกันอยู่เลยครับลงน้ำเข็นนะครับ สมัยนี้ก็ นั่งเรือสบายแล้วครับนี่ให้สบายหน่อยครับต้องมีพวงมาลัยครับ แต่ลำนี้ไม่มีพวงมาลัยครับ ต้องใช้มือถ่อนะครับ คำเตือนนะครับเมาอย่าขับนะครับ ถ้าเกิดเมาอย่าขับครับนี่ครับมันจะไม่ตรงคลองครับนี่ครับมันจะเอียง อย่างนี้เลยครับ นี่ครับผมก็ไม่เคยวิทย์หรอกครับเพิ่งครั้งแรกครับนี่ ก็เลยวันนี้อยากจะลองดูครับ ครับ นี่ครับสวนมะพร้าวครับนี่ ยังไงก็ฝากติดตาม เพจ มอไซค์มือสอง ราชบุรีนะครับบายทัช เรซซิ่งครับขายมอไซค์มือสองครับสนใจ ขับได้ครับ รถผ่านงานทุกคันครับผ่านจากฝีมือผมเองครับหรือ เฟซบุ๊กทัช เรซซิ่งครับ หรือจะเข้ามาหรือ เข้ามาติดตามช่องผมก็ได้ครับช่อง YouTube ครับ ทัช เรซซิ่งครับ ก็มีอะไรให้ดูหลายๆแบบครับจะได้ไม่เบื่อกันครับ นี่ครับมีวิชาช่างมีวิชา ทำสวนอะไรเงี้ยครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ครับสวัสดีครับ